เริ่มแล้วสวัสดีค่ะพี่ปุ้ยเองค่ะพี่ปุ้ยคนงามบางใหญ่นะคะหรือว่าพี่ปุ้ยรถมือสองบางใหญ่ค่ะไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเลยเพราะอะไรก็รูปร่างอาจจะแบบอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น <laughs> วันนี้นะคะขอพาชมสไตล์ชายบ้านชายบ้านอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถดีๆมานำเสนออีกแล้วนะคะขอบอกเลยคันนี้เพิ่งมาใหม่สีแดงแรงฤทธิ์เห็นแล้วอดไม่ได้เลยนะคะคันนี้นะคะขับสองนะคะเพราะว่าปุ้ยเมื่อเช้ารีวิวขับสี่ไปแล้วขอขับสองบ้างจ้ะราคาหายไปแสนกว่าค่ะพี่บอกเลยราคาแสนไปแสนกว่าค่ะปียี่สิบสามไม่หมื่นเดียวบ้าไปแล้วคุณคะหาไม่ได้ไงบอกเลยสีแดงก็ไม่ใช่วันก่อนรีวิวสีขาวไปแล้วเห็นปะแต่วันนี้อ่าสีขาวยังอยู่เดี๋ยวสีแดงจัดให้จ้าเดี๋ยวมาดูเลยตัวนี้นะ Rocco นะคะ สองจุดสี่ ขับสองนะตัวนี้ขับสองราคาปีสองพันยี่สิบสามราคาน่ารักค่ะราคาแค่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนาะใช่ รถเยอะเหลือเกิน Rocco เต็มหมดงงไปหมดแล้วเดี๋ยวมาดูออปชั่นกันดีกว่าตัวนี้ได้กล้องหน้าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะกล้องหน้าระบบเรดาร์นะคะไม่ได้กล้องหน้าเดียวคันนี้ได้กล้องรอบคันเลยนะคะพร้อมกับเรดาร์ด้านหน้าถึงสองจุดเซ็นเซอร์สองจุดแล้วก็มีมาตัวมาพร้อมกับนี่อะไรวะเขาเรียกว่าไฟไฟข้างละกันตัวนี้นะคะมาตรงนี้ด้วยมีเขาเรียกว่า blind spot alert อะนะถ้าถ้าพูดถูกนะจริงๆภาษาอังกฤษไม่ค่อยอยากพูดนะพูดไปเดี๋ยวผิดอายเขาค่ะอายเขาค่ะคุณแม่ค่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวดูภายในนะคะภายในก็อันนี้ได้ปุ่ม push start เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้นะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะดูไมล์ดีกว่าแต่กล้องดูไมล์หน่อยไมล์หมื่นหนึ่งไหมไมล์หมื่นหนึ่งจริงๆค่ะคุณขาไม่ได้โกหกนะจ๊ะขอบอกเลยคันนี้เพิ่งเข้านะเพิ่งเข้าเมื่อวานยังไม่ได้เก็บงานเลยตัวนี้นะคอปชั่นแล้วนะคะถ้าเป็น Rocco ด้านในจะเป็นสีดำนะคะอย่างที่เรารู้กันแล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะได้ฝั่งเป็นฝั่งเขาเรียกว่าอะไรเบาะปรับไฟฟ้าแค่ฝั่งคนนั่งอย่างเดียวนะเพราะกระบะจะไม่ได้มีแบบว่าให้เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรวะสองฝั่งแล้วก็เดี๋ยว นี่รบกวนเชิญตากล้องเข้าไปนั่งด้านหลังคือไปนั่งมีแอร์หลังให้เรียบร้อยคือไปนั่งด้านหลังแล้วเดี๋ยวอยากจะรู้เลยระบบพอเข้าไปรู้สึกอะไรอุ้ยตาฉันขับ Fortuner หรือเปล่าเนี่ยนึกว่ารถ เอส ยู วี จ้ะนะคะต้องบอกเลยคันนี้นะคะเพราะว่าอะไรราคาออกห้างล้านหนึ่งนะคะคันนี้น้องๆ เอส ยู วี น้องๆ Fortuner ด้วยกันเลยนะคะพวงมาลัย multifunction อย่างที่บอกแล้วแล้วก็มีพวกหน้าจอเรียบร้อยแล้วพร้อมกับแอร์นะคะระบบ Auto Zone นะคะ Dual Zone คือปรับระดับซ้ายขวาทั้งสองข้างนะคุณผู้หญิงไม่ต้องกลัวนะคะถ้าคุณคุณชายบอกเธอฉันหนาวจังเลยเธอปรับแอร์หนาวขนาดนี้ปรับเลยจ้ะไม่ต้องสนใจคุณผู้ชายค่ะคุณผู้ชายขับรถของเราก็เปิดให้เขาเย็นชื่นใจสบายใจได้เลยตัวนี้ขับสองนะคะนะคะภายในนะคะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยนะยังไม่ได้เก็บความสะอาดนะเดี๋ยวจะต้องเก็บเพิ่มเติมนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าด้านหลังมีอะไรบ้างล้อขอบสิบแปดนะคะเพื่อนๆค่ะยังวิ่งได้อีกยาวๆแน่นอนเลยนะคะไมล์แค่หมื่นเดียวขนาดนี้นะคะนะคะตัวนี้นะคะ Rocco นะคะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูปั๊บนะปั๊บสีแดงแรงฤทธิ์นะคะตัวหายากมากๆเลยอันนี้แต่งเอาปอกเก้า จี อาร์ มาใส่เฉยๆนะให้ดูเท่เท่านั้นแหละค่ะนะคะ นะเดี๋ยวดู อันนี้ ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะอาจจะมีการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ต้องซีเรียสปุ้ยทำความสะอาดให้หมดเพราะว่าอันนี้เราเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเมื่อวานจริงๆนะคะพร้อมกับเซ็นเซอร์กี่จุดด้านหลังหนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุดนะคะเพื่อนๆนะคะสบายใจได้แน่นอนเลยนะคะไม่ว่าอันนี้มันจะมีโหมดที่แบบว่าอะไรอะสมมุติว่าถ้ามีคนนั่งอะไรอยู่ข้างหลังแบบเนี้ยเฮ้ยเรามองไม่เห็นหรือเปล่าว่าอันนี้มีระบบเบรกให้อัจฉริยะนะจ๊ะอ่ะออกห้างดีกว่าออกห้างเลยคันนี้นะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไม่ถึงหรอกแต่พูดกลมๆแล้วกันมันหนึ่งล้าน เก้าหมื่นกว่าบาทแต่อุ้ยพูดแล้วงงเอาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเลยออกห้างล้านหนึ่งนะบอกเลยแต่วันนี้นะคะปุ้ยหันราคาแล้วเหลือเพียงแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองค่ะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนเครดิตดีเครดิตดีนะวงเล็บก่อนนะไม่ใช่เธอเครดิตไม่ดีแล้วเธอมามัวมัวกับฉันนะจ๊ะฉันบอกก่อนฉันขายไม่ได้นะนะเครดิตดีผ่อนหมื่นสี่เฮ้ยผ่อนหมื่นสี่จริงเปล่าได้ Rocco เลยเหรอต้องใช้เงินดาวน์บัวปุ๋ยบอกเลยไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะถ้าลูกค้ามีเครดิตเครดิตดีนะคะบอกเลยคันนี้ผ่อนหมื่นสี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวเฮ้ยอ่านะแล้วรถทุกคันนะคะบอกเฮ้ยทำไมรถใหม่เอามาขายวะบอกเลยนะคะรถทุกคันของปุ้ยการันตีแน่นอนนะคะก่อนซื้อนะปุ้ยมีทีมงานจาก Exclusive Motor นะคะเช็ครถแน่นอนแล้วก่อนขึ้นขายนะแค่นี้ยังไม่พอนะคะเดี๋ยวรถคันนี้เอาไปล้างเก็บงานนะเรียบร้อยนะคะปุ้ยจะมีบริษัทกู Inspection Thailand มาตรวจให้อีกถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดค่ะการันตีรถได้แน่นอนว่าคุณไม่มีรถโดนแน่นอนไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีการก่อใหม่เอ้ยโอ้โหโคตรเท่ว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้เท่อะไรขนาดนี้แถม warranty warranty จากปุ้ยอยู่แล้วหนึ่งปี สองหมื่นโลมันจะมีปัญหาด้วยมันไม่สำคัญเลยเพราะว่าคันนี้ warranty ห้างเหลืออีก เก้าหมื่น โลครับพี่น้องครับเฮ้ยพี่น้องครับ warranty ห้างเหลือขนาดนี้เลยอ่าเอางี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆสนใจนะฝากชื่อฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยหรือโทรหาปุ๋ยไม่ต้องบ่นนะพูดอะไรวะปุ๋ยพูดเร็วจังเลยอยากรู้อยากฟังรายละเอียดชัดๆโทรมาสิจ้า บ๊ายบาย
ลูกค้าบอกว่ามัน